สวัสดีครับวันนี้นะครับเรามาสาธิตวิธีการทำให้น้องหมาชอบน้ำนะครับ ไม่ว่าจะไปเที่ยวน้ำทะเลเอง หรือไปสระว่ายน้ำของสุนัขเองนะครับ มันจะมีวิธีการอยู่ง่าย ๆ มากครับหนึ่งก็คือความมั่นใจนะครับทำให้น้องหมารู้สึกว่าลงน้ำแล้วปลอดภัยนะครับ อย่างที่สองก็คือเจ้าของครับต้องเป็นผู้นำที่ดีหรือ leader ที่ดีนั่นเอง แล้ววิธีการมีอย่างอื่นไหมมีครับ อย่างแรกคือความผูกพันนะครับ ลงไปลูบลงไปเล่นกับเขาสองครับ ของเล่นครับ เห็นไหมครับ มันแล้วแต่นะครับว่าของเล่นชิ้นไหนที่สุนัขท่านโปรดปราน เพราะฉะนั้นคือเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าทำยังไงให้กระตุ้นให้น้องหมาชอบที่จะว่ายน้ำนะครับ ก็เป็นสิ่งง่ายๆครับเกือบทุกที่นะครับ ให้ล้างตัวเอาฝุ่นออก เอาสิ่งสกปรกออกนะครับ สุนัขไม่เคยลงน้ำนะครับ สิ่งที่แรกที่สำคัญคือเจ้าของต้องลงไปก่อนนะครับ อย่างน้อยคือลงไปครึ่งตัวนะครับ แล้วลองเรียกสุนัขท่านดูนะครับว่า สุนัขท่านโอเคไหมนะครับ ถ้าความมั่นใจคือเจ้าของลงไปก่อนนะครับ แล้วลองครับวักน้ำนะครับตบตัวดูครับ ถ้าสุนัขมีอาการตระหนกนะครับค่อยๆดึงชื่อเรียกชื่อนะครับเห็นไหมลงช้าๆนะครับไป ลงเก่งมากจะลงมาอย่างง่ายดายนะครับสิ่งต่อมาก็คือนะครับ ถ้าสุนัขท่านเกิดมีอาการไม่ชอบน้ำมากๆครับของเล่นนะครับ แรกๆนะครับ น้องหมาจะว่ายน้ำตีน้ำแตกนะครับฉะนั้นคือถามว่าเวลาเขาว่ายรัก ไป มาล้างมา ล้างลงมา จะเห็นนะครับรอนะครับ รัก ล้างมาล้างลงลง เห็นไหมครับสุนัขที่ชอบน้ำเนี่ยเขาจะโดดลงไปเองได้นะครับ เราแค่กระตุ้นนะครับ สร้างความมั่นใจว่าเขาลงน้ำได้และขึ้นได้นะครับ มันฝึกกันไม่ยากนะครับ แต่ว่าท่านต้องลองดูความมั่นใจของท่านนะครับ แล้วก็เป็นผู้นำที่ดีให้น้องหมานะครับ ต่อมานะครับ ในเมื่อสุนัขของท่านชอบเล่นของเล่นแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาสอนให้สุนัขท่านจับปลาโลมาครับ เดี๋ยวดูนะครับ สุนัขที่ชอบแล้วครับ ชอบน้ำแล้วไม่กลัวน้ำแล้วเนี่ย เวลาเจอของเล่นเนี่ยจะชอบมากครับ นะ คุณผ่านและสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ คือคุณต้องรู้จักว่าสุนัขขอและคืนนะครับนั่นคือเวลาที่ท่านจับของเล่นไว้แล้วนะครับและสุนัขพยายามยื้อแย่งนะครับ ท่านพยายาม อย่าออกอาการว่าเฮ้ยไม่ปล่อยสักทีง่ายๆนะครับ ฝึกไว้เรื่อยๆเนี่ยพอ ถึงเวลาที่น้องหมามาถึงจุดนะครับ แล้วที่ท่านขอเนี่ยน้องหมาจะปล่อยง่ายๆนะครับดาวดอท เดี๋ยวดูนะครับวิธีการขอน้องหมานะครับ มาแค่มาเห็นไหมครับ ไม่ขอเก่งมาก เห็นไหมครับสุนัขที่ฝึกการขอการคืนนะครับเราจะไม่ต้องแย่งกับเขานี่คือเดี๋ยวลองทำตามดูเรื่อยๆนะครับว่าเวลาขอเนี่ยคือขอ แล้วเวลาที่เขาไม่ให้ก็คือพูดไม่ขอไม่ขอไปเรื่อยๆนะครับแล้วเดี๋ยวเขาจะคืนครับนะครับ โอ้ยหนูชอบจริงๆนะเนี่ย เก่งมากลูก ไม่ ขอเห็นไหมครับไม่ขอต่อให้มันหลุดจากปากไปนะครับเขาจะไม่กล้าแง่หรือเห่าใส่นะครับเพราะฉะนั้นเขาจะคืนง่ายๆนะครับ ดูครับดูน้องนักเคนครับไปรอจุดแล้วครับ สุนัขที่รู้จักระบบระเบียบนะครับเขาจะรู้ว่าจุดตรงไหนต้องรอหรือไม่ต้องรอนะครับรักรถ จะเห็นนะครับว่าน้องหมาถ้ามี obedience ที่ดีนะครับเชื่อฟังคำสั่งเจ้าของที่ดีเนี่ยเวลาเราแย่งไปขอจากมือนะครับเขาจะปล่อยละ ดังนั้นคือหลายๆบ้านนะครับมีปัญหาว่าสุนัขหวงของสุนัขไปแย่งของต้องถามท่านว่าครับท่านเป็น pack leader ที่ดีหรือไม่ครับ ดูนะครับแค่ยื่นมือไปครับ น้องหมาปล่อยครับ แสดงว่าผมกับเจ้าดักเคนเนี่ยเป็น pack leader กันที่ดีนะครับ เห็นไหมครับมือยื่นมือไปวางลงให้ น้องหมานะครับเวลาว่ายน้ำหรือว่าเวลาทำกิจกรรมอะไรบางอย่างนะครับเราจะไม่สามารถบังคับได้เขาเหมือน obedience นั่งคิดหมอบคอยนะครับซึ่งกิจกรรมตัวนี้เราต้องทำให้น้องหมานะครับรู้สึกสนุกแล้วก็สมัครใจเองนะครับ ต้น
I have to lose my legs.
ขอ
I won't moan and I won't beg.